พ่อพ่อสภาพแต่ละคน
หายหรือว่าโชคไข่ดวงมันเนาะ
ตะกี้นี่ขึ้นมาค่อยหัวละลิกละลิ
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถคาดการได้ว่าจะเป็นของเราเสมอไป
มาเดี๋ยวนี้เหี่ยแปกเหี่ยเปี้ยหมด
หรือว่าเราทำบุญไม่หวังสิ่งตอบแทนเนาะ นะ
ทำบุญไปกันได้นะครับผมวันนี้เอาบุญมาฝาก
หน้าตลอดใช้แต่เจทู่เนาะเจทู่จะเลยเนาะต้องมือที่อามาร์กี้เนาะอามาเทเนาะ
อันนี้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่นี่นะครับผม
คณะสถา
อันนี้ ถวายอุทิศครูบาอาจารย์นะครับผม
เม็ด สามบ้าน
ครูบาเจ้าชัยยะลังกา
นำโดย
องค์แรก
หน้า พ่อเล็ก
อันนี้ครูบาเจ้าศรีวิจัย
พ่อเล็กโยนเนาะตัวแก้ว
สิริวันโย
หน้าผู้มีศรัทธาในบวรพุทธศาสนา
อันนี้ครูบาพระ
ไป ผู้ที่มีบุญ
ครูบาพร
จะนำพาญาติธรรมไป
พรหมา
ก็นำพระพุทธรูปไปบ้าง
พรหมจักโก บาพรหมา
พาสาวกของพระพุทธเจ้าไปประดิษฐานณสถานที่เขาต้องการเขามีความศรัทธา
อันนี้ครูบาอภิชัยข่าวปี อันนี้ ครูบาชัยยะวงศาพัฒนา
นะก็ได้พาญาติโยมคณะศรัทธา ไปร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ก็ถือว่าเป็น
หลวงปู่ครูบา
ตัวแทนในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
พัน
พระสงฆ์องค์เจ้าก็เป็นตัวแทนญาติโยมก็เป็นผู้
พรพรหม อะไรอย่างนี้ เสโนไอ้นะ
สนับสนุนเนาะใน
อ่านผิดขอสุมาพลอยตัวนะครับผม
การ เผยแผ่พระพุทธศาสนา
ครูบา
ถ้าบ่มีตัวแทนบ่มีผู้สนับสนุน
หริพอ ครูบาริพอ
ก็ ก็สามารถ
สัจจญาโน
จะเจริญรุ่งเรืองได้เนาะ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งพม่า
แต่กล้องอย่าทำบุญ
เจ้ากาวีระเนาะเจ้าขุนวิลากะ
อ่า
เจ้าขุนพ่อพระวรพระดา
พ่อเลี้ยง
เป็น
เสียโยนเพื่อกำลังเสียบต้นเงิน
เพื่อนกัน ถ้าขุนสารสามโทน
ผู้ช่วยก็ได้เสียก็ได้คนนี้นะ
ถ้าขุนลวก
<laughs> เกียบบอลลอดอะตะกี้หันหน้าเหลี่ยงเสีย
ให้ก้อม นะ ถ้าขุนงามเมือง
ขึ้นมาบนเพศสีหูดังแดงขึ้นมาหน่อยแล้ว
ถ้าขุนผาเมือง เจ้าพ่อขุนตาลเนาะ
ตอนนี้กำลังเสียบต้นเงินอยู่
หน้าพระขุน พระเจดีย์องค์นี้ที่บรรจุในพระเจดีย์ประกอบไปด้วย
ช่วยเสียนะนะ
พระหินและไหล
กดไปเนาะ
อะ
โกฏ
มานี่บ่
เนาะ
มันจะจะต้อง
ได้จาก
อ๋ออีบ่
หน้าวัดคูบาบุปาดมาประดิษฐานไว้ในเจดีย์
ช่วยพ่อเลี้ยงช่วยเสียเสียบนะ
แม่น้ำสี่สาย มีแม่น้ำแม่น้ำคงคาแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำปิง และ แม่น้ำ แม่น้ำโขง
ใครจะหอมก็มาช่วยกันหอมเด้อ
บรรจุไว้ในเจดีย์
ฝากผมมาก็ได้อู้ถึงนะ
แล้วมี เสาอโศกมหาราชจากประเทศอินเดีย
ไม่ต้องโอนนะ ฝากผมมาคนพันคนพันนี่มาหอมบุญ
บรรจุไว้ในพระ
สร้างบุญไป
เอาเอาลงด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะว่าของเขา
เจดีย์ และมี
อะไรอย่างก็
เอาลง
พระเจ้า
ด้วยนะงามๆนะเนี่ย
อ๋อเอา
ป๊อกนี่
เอาเอาหอยงามๆบ่
ที่ มาจากนาค บรรจุไว้ในพระเจดีย์
เออ
ถือว่าในพระเจดีย์มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระบรมสารีริกธาตุ
ตึงแงมเนี่ยสตังทั้งนั้น
บรรจุไว้ แล้ว เลย เออว่าประโยชน์ที่
ซี่แจ้งวะ
ก็หาเลยมาผู้มาบา
บางลุ่มว่าบางบนบนนะบ่
ควบเลยเดี๋ยวปฏิชอบผู้เนี่ยอุที่จะไปละกินละเปล่
รอบบนนี่เลยเนาะ
จะไปอยู่ก็จะไปเยอะจะไปก็ อาโหสิกรรมนี่หรอละ
นะ
เดี๋ยวก็ใส่เอาใบสีไปแยงก่อน
จะมา ไปติดตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปอยองแล้วค่ะเปิด
เสื้อมัน มันเสียบอันแล้ว ซอกิ่งไม้ซอมีดบะหมี่จ้ะ
แต่รอเว ดา
กินข้าวก่อนเนาะ
ตาโตตาโตตุญานิเตลอดวยะ
ไปทางใดเนี่ย
ตาตาตาวะจิวตาตาโยเฮลอเตลอวดาโพนิ
ไหนพุ่นเนาะ ขอไปนั่นแหละ
เยกาตาโปญาการะเยกาตาโปญาการะ
ไปบ่ได้นะ
ติลาวโต
ไปทางพุ่นเลย
อุปกตังดาเมนะดานาปเตติเตนะมาตาเบตาตลี
ลุงขอไปหน่อยเด้อ
อุเมเน ทวดาเลโลกาสลตาตนี
อืม
มาบุมาปวดาเนจานาปีนา
พุ่นนี่
ตาตบุญญาเด
กินข้าวกัน
เด เตโลมาเจดีโอเกกาเจดีปริโภคาเจดี
กินข้าวกันพี่น้องเลย น้ำพริก
ตาเด เจดีไทราเนติติ
ผมไม่กินเจนะครับ
ญาติโนติติญาบ่ เจดีไทเนเดวดา กษาย
ของเขา
บอดี้คาวิโนตาญาคลาเน
อืม
เตลอดาเล
กัญญาละซาจีนมึงเจ้าดอก
เจดีเย လောတော့ ဝီတော်ဝနေ
บอก
တာလေ ဇေဒီနေ ခလနေတကွာတေလောတဲ့ဇေဒီလောတော့ဟုတ်တယ်ဇာတုဇေဒီဒပစယောဓတောဒပစ ယောဒပစယောတေလောနေဟိုဝနေပါလောဝတဓာတုဇေဒီဓမ္မဇေဒီဩဒေတ ဇေဒီတလေဩဒေတဇေကိုကိုစီတဲ့နိုနေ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 လာနေဘောဒဩဒေတဇာဒီဒီတကတော့ဝနေ သိနေ လာတာ
จีนน้ำพริกอ่ะ อืม อยากให้กินขนมเส้นปุ่นน่ะเหมาะเด้อ
ဘောဝဒဓမ္မဇေဒ
นะ
ီ
เอาสักถ้วยไปบอก
ပိဏပပဏပရိယတိတဲ့လာ
กินข้าวแล้วเดี๋ยวก็ไปกินขนมเส้นเนาะ
ဘုမေ နေတေ လာတဲ့ ပြဘောပရိ တေ ဘောနဲ့နေတဲ့နေတာ
กินเล่นนอกดิ คนว่าอะไร
အ ဝနေ เจดีย์ล้อตาเลือกจาเนี่ย
เจ้าขนมเส้นมันมาอยู่ต้องเดี๋ยวก็
อืม
เจดีย์ล้อ
เหม็นนะเหม็นนะกินข้าวก่อน
วีรอเล เลือกเจ้ายอ อาโกอาซอง ข้าปอเนเตลอดัง
นั่งกินคนหลายนะที่กินคนเดียวนะนี่
อนัตตกุณสัพพนานวกุณเหโอกตัง
สาวก็มีแม่ห้างก็มี พ่อเฮียนก็มี
สัพเพญุโบธเสติย
กินบนสวรรค์นะ
โอดามิสัพพะ
อืม กินข้าว
อนัตตกุณสัพพนา
โอเคกินข้าวก่อน กินข้าวอิ่มเรียบร้อยไปเตียวพอหน่อยหนึ่งนะครับผม จะมีถนนลงไปลุ่มปุ่น ปุ่น ลงไปลุ่มปุ่น แต่เราลงไปแบบแป๊ะละ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับผมนี่ ออกไปนี่เป็นห้องครัวเต็มเลย มีขนมเส้นมีอย่างฮุบไปเลอะไปเถอะ กินอิ่มเรียบร้อยเป็นอาหารเจหมดนะครับผมทุกอย่างเป็นอาหารเจ
ยกโอระยกโอตุบ้า
ไม่เลี้ยง
นี่ใกล้กว่าเหรอ ทางนี้ใกล้กว่าบอก
อืม
อาศาสนาเจ้าค่ะ
อันนี้เป็นสาวๆบนดอยนะครับผม
เจดีย์
ตาโกราพุทธมาเทศน์ ขอไปเรียกเกิดที่โคตร
โอ้ย เพิ่นไปพ่อเจดีย์ตั้งลุ่มมานะครับผม
ด้วยกายวาจาใจ
เอ้า มาเจอพระเจ้าหมู่สมัยตะกอนละ
นัก ขอ
บวชกี่พรรษาแล้วเนี่ย
ยก
สิบพรรษาแล้วโอ้โหยังเมินเลยเป็นพระมหาแล้วกะ
ยกเรื่องหลัก
เป็นครูบาแล้ววะ
น่าก็จะตั้งขบวน
<laughs>
และ
อยู่ดีมีสุขแล้วโมทนาบุญนะลูกนะ
หลังจากนี้แหละ
สวัสดีกลับกายอยู่ดีมีสุขนะลูกขอให้ชาติหน้าเกิดมาขอสวยโดยตลอดนะลูกนะ ชาตินี้สวยนะหลานไม่กัดเลยนะ สวยเนาะเด็กเขาตั้งมาอย่างนี้นี่อย่างนี้หรอ โอ้โหชื่นใจจังเลยเดี๋ยวว่าพวกเราเราเดี๋ยวนี้บ้านเราเดี๋ยว
ยิงระบ้านเตี้ยตัว
นะคะไม่ว่าจะเป็นคนกรุงเทพเอ่ยคนบ้านต่างที่ต่างถิ่นเนาะจะเป็นคนกะเหรี่ยงหรือว่าจะเป็นคนพม่าหรือว่าเป็นคนไทยเราก็มีน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะคือเรามาเคารพพระพุทธศาสนาเคารพพระพุทธเจ้าแล้ววันนี้เราก็มาทำบุญใหญ่ในการยกยอดฉัตรถวายพระธาตุเจดีย์ทั้งสององค์และได้ฉลองสมโภชพระธาตุเจดีย์ทั้งสององค์นะคะเราได้มาร่วมกันทำบุญห่มผ้าพระธาตุเจดีย์ด้วยบุญห่มจะช่วยให้เรา ปกเหมือนเป็นเกราะแก้วเนาะปกป้องให้เราพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง ให้เราได้พ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยนะคะแล้วที่เราขึ้นมาถึงบนนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญคงไม่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะที่พวกเราจะขึ้นมาถึงบนนี้แล้วอะไรบางอย่างที่จะมาดลจิตดลใจให้เราขึ้นมาถึงบนนี้ได้นะคะเราต้องใช้ความอดทนต้องใช้ขันติใช้ความวิริยะถึงจะเหนื่อยแค่ไหนเราก็จะไปให้ถึงเราจะไปเอาบุญให้ได้เพราะฉะนั้นกลับไปแล้วเนี่ย กัลยาณมิตรของเราคนไหนที่อธิษฐานอะไรขอให้ได้เป็นผลสำเร็จทุกประการเช่นกันนะคะกับที่ได้เดินขึ้นมาถึงวันนี้แล้วขอในในนามของเอ่อข้าพเจ้าเนาะยงตูนี่แหละที่ชานาทองประสิทธิ์เนี่ยค่ะขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกๆคนแล้วก็ญาติธรรมกัลยาณมิตรชาวบ้านทุกๆคนที่มาหอมแรงกันหอมปัจจัยกันมาช่วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพราะว่าบุญนี้จะสำเร็จไม่ได้ถ้าเราขาดความสามัคคีนะคะแต่ว่าวันนี้เมื่อเราทำบุญเสร็จถวายเจดีย์เสร็จแล้วนะคะเราจะมายกเสาธงเราจะมาตั้งเสาธงกันนะคะ แค่หัววัวธรรมดานะคะเรามีพระพุทธองค์ที่เป็นพระยอดธงของสมัยก่อนที่เราจะออกรบไปออกศึกนะคะเราจะมีพระยอดธงติดอยู่ที่ธงชาติออกไปรบเมื่อใดเราจะได้ชัยชนะกลับมานะคะช่วยงานกันอีกเนาะมาช่วยกันสร้างบุญบารมีด้วยกันเนาะสาธุสาธุสาธุตั้งจิตอธิษฐานนะคะน้องถวายเจดีย์นี้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแล้วก็เราอุทิศบุญกุศลนึกถึง ผู้ที่มีพระคุณในการรักษาแผ่นดินเป็นเอกราชให้เราได้อยู่ทำมาหากินทุกวันนี้บนแผ่นดินไทยนี้ให้เรามีอิสรภาพเราต้องนึกถึงบรรพชนของเรานะคะอย่าลืมกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลถึงเขาเหล่านั้นด้วยนะคะบางทีเราอาจจะ ลืมนึกถึงพวกเขาไปนะคะแต่วัน
ที่มาวันนี้หลังจากปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกคน ก็เลยเป็นยังไง ให้มาบุก เลิกพูดเลวาโจ เลิก ดูแล เลิกดูแลดูแลของที่แฮ
นั่งแย้งกันก่อน
ที่จะเป็นยังไง
กินข้าวกินน้ำเข้าห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อย แย้งกันก่อนเนาะ เดี๋ยวสักกำก่อนเพื่อจะทำบุญก่อน
เราถ้าเป็นเนี่ยเจ้า เราหลงที่ได้เจ้าเลยมาแล้วแต่เจ้า
ขายลงนี่เพิ่นว่ากิ้งลงเอาก็ได้
เออ
<laughs>
ถ้าตู้งานอะไรบ้างถ้าเกิดข้าวโต้ถ้า
สิสังครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปติ อิจิตังปฏิโตมานิโชติระโสยะถาเอวังโหตุเอและอัจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีสิทธิอันวิเศษนาปฏิสภาผู้โยม ดวงแก้วพร้อมด้วยมุลสภาอุปสกะอุปาสิกาโยมที่สหายทุกทุกคนฉลองเจดีย์สาธิภาพรัตนราชมุนีและเจดีย์พระพุทธรัตน เจดีย์ถวายในพระวงศ์ศาสนาก็ขออานิสงส์นี้เกิดสำเร็จที่สถิตหายที่ปกปักรักษา นาพื้นแผ่นดินพระแม่นางธรณีที่คดีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าธรรมเอวซึ่งวัสวะภูโสปัสสะผู้โคชงอนันตนาคราชผู้ศรีสุวรรณาคาธิบดีองค์ดำเสริมสิริจันทราผู้สัตตนาคราชผู้อนันตนาคราชพร้อมด้วย นาพันญาติ สุวรรณนาคีพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายที่ปกปักรักษายางคำอาห้วยสโล และผู้ท้าวเวสสุวรรณญาติคนทานทั้งหลายและคนเมืองลับแลทั้งหลายและปู่ฤาษีรามไปและปู่ฤาษีร้อยแปดของปู่ฤาษีบาเทศแม่จามเทวีปฐมสตรีแห่งมหาวิทยาลัยและสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเจ้าพ่อขุนพะวอและสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษา รอยพระพุทธบาทพระเจดีย์ทุกพระองค์ในสถานที่นี้จงมาปกปักจงมาประกาศอนุโมทนารับเอาพระบุญกุศลนี้ให้ความสุขอวยพรให้มุนตาอุปสรรคอุปสรรค
สาธุ